อน วันนี้เสียงแหบนิดนึงนะคะพอดีเพิ่งตื่น วันนี้จะถ่ายออเดอร์ที่จะส่งนะคะให้เพื่อนๆดูที่ส้มทำของเมื่อคืนนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นเคส iPad New iPad นะคะ ฝาหน้าจะเป็นแบบนี้นะ ก็คือจะเปิดนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะ นี่ อันนี้ก็คือเพื่อนส้มสั่งมา น่ารักไหม อันนี้คือสั่งแบบเพื่อนออกแบบนะคะ ว่าจะเอาตัวไหนใส่อะไรยังไงนะคะเพื่อนๆดูนะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เคส iPhone นะคะ แต่ว่าจะมีรูตรงกลางให้เห็นเป็นโลโก้ของ Apple นะคะ นี่จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็อันนี้เป็นน้อง Little Twin นะคะ น่ารักมาก อยู่กับหอไอเฟลค่ะ อันนี้นะคะ ลูกค้าเราสั่งมา นี่ของจริงน่ารักกว่าที่เห็นนะคะเพื่อนๆ ก็คือมันจะค่อยไม่ขึ้นกล้องนิดนึงนะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ แล้วก็นี้ค่ะ นี่เห็นไหมน่ารักมาก อันนี้ก็เป็นผึ้งน้อยเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ค่ะ ตุ๊กตาน้องใหม่เรามาแล้วน้องชูการ์บันนี่ น่ารักมากๆเลยมีหลายสีด้วยนะคะ มีหลายแบบด้วย อันนี้ลูกค้าส้มสั่งมาพิเศษนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้มาแต่งเพิ่ม แล้วก็อันนี้ค่ะนี่ส่งให้ลูกค้านะคะ อันนี้เป็นของ BB นะ 9900 แล้วก็อันนี้ BB เหมือนกันค่ะ 9780 นะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งรุ่นได้นะคะ ก็มีอันนี้ค่ะ นี่ส้มก็จะส่งให้วันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ยังไม่ส่งเลยนี่ลูกค้าสั่งมาเพิ่มนะคะ ก็เลยเดี๋ยวรอส่งพร้อมกันกับเคสของ BB นะ แล้วก็อันนี้ค่ะจุก เหมือนเดิมลูกค้าเราสั่งจุกเค้กแล้วก็จุกคัพเค้ก นี่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ นี่คัพเค้กลูกอมของเรา แล้วก็นี้ดอกไม้นะคะ ยังไม่หมดยังไม่หมด แล้วก็ อันนี้ค่ะเป็นรสนี่เหมือนกันบีบีเหมือนกันนะคะ รสขนม แล้วก็อันนี้แบบนี้ก็จะมีคนสั่งมาเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ iPad เหมือนกันค่ะ New iPad มีแบบฝาหน้านะคะเพื่อนๆ ก็คือเพื่อนๆสามารถสั่งฝาหน้าฝาหลังได้ แต่ฝาหน้าก็จะแพงหน่อยนะคะ เพราะว่า ฝาหน้ามันต้องแต่งด้านหลังก็ด้านหน้าเราไว้พับเนาะแพงกว่าแบบฝาหลังอย่างเดียวนะคะ อันนี้ก็จะที่คาดผมนะคะ เดี๋ยวนี้จะมาส่งออเดอร์ทั้งหมดวันนี้นะคะ เพื่อนๆยังไงที่สั่งของไปเดี๋ยวส้มจะส่งสลิปเลขที่ใบ EMS ให้นะคะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปทำสินค้าก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ